ผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ผู้รับการประเมิน นายสุพจน์ชัยสิทธิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านป่าดวนพังหาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านป่าดวนพังหาด ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลคูเมือง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียน หกสิบสอง คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวม เจ็ด คน ข้อมูลส่วนตัว นายสุพจน์ชัยสิทธิ์ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อายุ สามสิบแปด ปี ห้า เดือน ภูมิลำเนา เกิดที่บ้านกุดเขียว ตำบลบ้านแจ้ง อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านกุดเขียว ตำบลบ้านแจ้ง อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนอาจสามารถวิทยา อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ครุศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สาขาคณิตศาสตร์ ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ประวัติการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านหนองหาง อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งครู อันดับคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองหาง อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำแหน่งครูอันดับคศสอง วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองหาง อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำแหน่งครูอันดับคศสาม วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองหางวิทยา อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านป่าดวนพังหาด อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตาม การใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศ ติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผล มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำไปปรับปรุง พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานทั่วไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการริเริ่ม พัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ในนวัตกรรม มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ด้านการบริหารงานของชุมชนและเครือข่าย มีการริเริ่ม พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย มีการจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาและงานจิตอาสา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการกำกับติดตาม ประเมินผล และมีการรายงานผล การใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา มีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานบังคับบัญชา หน่วยงานการศึกษา และหน่วยงานท้องถิ่น ปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพการบริหารการศึกษา บริหารงานโดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับการพัฒนาของบุคลากร ผู้เรียน และชุมชน พัฒนาแผนงานขององค์กรให้สามารถปฏิบัติได้เกิดผลจริง ปฏิบัติงานขององค์กรโดยการเน้นผลถาวร เลือกและใช้กิจกรรมการบริหารที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของบุคลากรและองค์กร ร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานอื่นอย่างสร้างสรรค์ แสวงหาและใช้ข้อมูลข่าวสารในการพัฒนา เป็นผู้รอบรู้เพื่อการมีวิสัยทัศน์ที่ดี องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง ความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัย